สำหรับดวงดาวนะคะในช่วงครึ่งแรกมกราคมนะคะก็ยังมีการขยับย้ายกันอย่างต่อเนื่องนะวันที่สองมกราคมนะคะดาวพุธโคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนอริของชาวกรกฎนะคะโดยภาพรวมห้าเรื่องเด่นๆนะที่ในช่วงครึ่งแรกมกราคมที่ชาวกรกฎมีแนวโน้มจะพบเจอมีเรื่องใดบ้างไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดลัคนาราศีกรกฎรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วงสิบห้ากรกฎาคมถึงสิบสี่สิงหาคมก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับดวงดาวในช่วงครึ่งแรกนะคะจะมีการย้ายของดาวพุธนะคะในวันที่สองมกราคมดาวพุธของชาวกรกฎจากเดิมส่งผลดีนะคะเพราะว่าอยู่ในภพเรือนปุตตะนะคะจะย้ายออกนะแล้วไปเข้าสู่ภพเรือนอรินะคะดังนั้นในข้อที่หนึ่งเป็นช่วงสองสัปดาห์แรกนะคะที่ชาวกรกฎนะอาจจะไปเกี่ยวข้องนะกับเรื่องของความวุ่นวายยุ่งเหยิงทางเอกสารข้อมูลได้นะเป็นช่วงเวลาที่ทำอะไรนะคะมักจะขลุกขลักกับเรื่องการติดต่อนะทำไม่สำเร็จในครั้งแรกบางทีก็ต้องพยายามหลายทีนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวการซ่อมแซมก็ได้นะเนื่องจากเป็นดาวเรื่องการสื่อสารนะคะดังนั้นอาจระมัดระวังโทรศัพท์รวนนะอุปกรณ์สื่อสารมีปัญหาหรือว่า เกิดความมีปัญหากับอุปกรณ์ตัวส่งสัญญาณความไฮเทคเทคโนโลยีที่ใช้ทำงานนะให้ช่วงนี้ชาวกรกฎก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการโยกย้ายข้อมูลแก้ปัญหาคอมพิวเตอร์ระบบต่างๆเหล่านี้ได้นะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องการขนส่งนะคะเรื่องของการนัดหมายเรื่องราวต่างๆในเชิงรับส่งข้าวของนะช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาเลทเลื่อนนะคะมีปัญหาเรื่อง การล่าช้ารอคอยบางอย่างก็เป็นได้นะทำให้ชาวกรกฎช่วงนี้หยิบจับทำอะไรนะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้องใจเย็นๆนะคะรวมไปถึงการใช้คำพูดในชีวิตประจำวันการติดต่อสื่อสารประสานงานนะระมัดระวังว่าผิดพลาดนะคะการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเกิดปัญหาเนื่องจากไม่ราบรื่นบ้างหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในทีมงานในกลุ่มนะส่งผลให้มีการปรับตัวหรือว่าต้องใช้ความพยายามสูงขึ้นนะในเชิงการติดต่อประสานงานกับคนหมู่มากนะคะ สำหรับในข้อสองนะคะเป็นช่วงเวลาที่ดาวศุกร์นะคะดาวลาภผลของชาวกรกฎโคจรเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะก็จะเป็นลาภผลในเชิงต่างชาติต่างภาษาต่างแดนทางไกลนะคะเรื่องราวในเชิงแวดวงมรณะก็คือเรื่อง การแปรรูปแปรสภาพของเก่าของมือสองมรดกสินทรัพย์นะคะหรือแม้แต่เรื่องของแวดวงสุขภาพความป่วยความเจ็บอยู่ยาต่างๆโดยดาวศุกร์นะคะก็ส่งผลให้ชาวกรกฎก็มีโชคลาภจากเรื่องเหล่านี้นะคะอย่างไรก็ตามไปอยู่กับดาวเสาร์คู่เสี้ยนศัตรูนะช่วงนี้จะมีลักษณะอาการ ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเกิดขึ้นได้มันอาจจะหมายถึงการมีปัญหาเชิงการแลกเปลี่ยนนะคะที่ช่วงนี้อาจจะ เสียเปรียบเล็กน้อยนะคะการมีปัญหาเชิงเรื่องค่าธรรมเนียมนะเรื่องต้นทุนประกอบการต่างๆหรือแม้แต่เรื่องราวทางผลกำไรนะมีจังหวะที่อาจจะพร่องไปได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้นะคะ ดาวคู่นี้นะคะไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับดาวที่เป็นคู่ศัตรูนะและเป็นความหมายเชิงพันธุก็คือครอบครัวนะคะส่งผลให้รายจ่ายของชาวกรกฎช่วงนี้ก็อาจจะ มีมาได้นะโดยเฉพาะ เรื่องที่ไม่อยากจ่ายนะคะเช่นข้าวของเสียหายถึงจังหวะซ่อมแซมนะหรือแม้แต่เรื่องราวในการต่ออายุต่อสัญญารายปีนะไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเรื่องประกันชีวิตเรื่องอะไรที่จำเป็นต้องใช้นะก็จะมารวมกันอยู่ในช่วงนี้ได้นะคะสำหรับในข้อสามนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์เข้าสู่ภพเรือนอรินะไปเป็นคู่มิตรกับดาวพฤหัสนะช่วงนี้จะมีลักษณะการใช้จ่ายเงินไปเพื่อหวังผลในอนาคตได้นะไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินทางการศึกษากับคนที่เราอุปการะเลี้ยงดูนะคะเรื่องของการลงทุนก็ได้เหมือนกันนะซึ่งก็มีแนวโน้มว่าชาวกรกฎก็อาจจะ ลงทุนน้อยแล้วก็ได้เงินมากในภายหลังนะหรือว่ามีจังหวะหยิบจับรับเงินก้อนจากเรื่องการแก้ไขปัญหาเงินเก่าเงินเดิมที่ทำไว้ในอดีตนะคะหรือแม้แต่เรื่องเงินทองในเชิงเครดิตวงเงินเงินก้อนนะที่ได้รับอนุมัตินะหรือว่ามีเงินหมุนเวียนที่เป็นก้อนใหญ่เข้ามานะส่งผลให้ชาวกรกฎสามารถแก้ไขปัญหาผ่านพ้นได้นะแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องรายจ่ายจากเรื่องภาระหนี้สินที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ สำหรับข้อที่สี่นะคะเป็นช่วงที่ดาวศุกร์โคจรเข้าภพเรือนมรณะนะคะแล้วก็ไปเป็นคู่เสี้ยนศัตรูกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเชิงหุ้นส่วนก็ได้คู่ครองคู่ค้าคู่สัญญานะช่วงนี้ถือว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจากความหมายคนกลุ่มเหล่านี้ได้นะไม่ว่าจะเปลี่ยนหุ้นส่วนนะคะ เรื่องของการจบลงของบางอย่างนะเนื่องด้วยไปต่อไม่ได้หรือว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงหยุดชะงักไว้นะคะก็ส่งผลให้ช่วงนี้ก็มีการปรับตัวพลิกแพลงต่างๆเกิดขึ้นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ เซนซิทีฟอ่อนไหวอ่อนบางกับเรื่องผลประโยชน์ด้วยนะช่วงนี้จะเป็นเรื่องคบหาแล้วถ้ามีเรื่องเงินทองผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องก็จะ รู้สึกไม่ค่อยดีได้นะหรือเป็นเชิงเรื่องของการ มีเวลาให้กันน้อยลงอันเนื่องมาจากภารกิจนะหรืออยู่ในช่วงที่ต่างคนต่างทำนู่นนี่นั่นนะคะทำให้เรื่องเวลาที่มีให้กันก็ลดลงได้นะคะ เป็นช่วงที่ดาวศุกร์นะคะจากเดิมส่งผลให้ชาวกรกฎนะดึงดูดเรื่องของเสน่ห์นิยมเข้ามานะคะเรื่องการคบหาที่ดีในช่วงธันวาคมนะสำหรับในเดือนมกราบรรยากาศก็ค่อนข้างจะแตกต่างนะก็คือเข้าสู่สภาวะการอยู่คู่กับดาวคู่ศัตรูนะคะอาจหมายถึงชีวิตต้องไปเปลี่ยนแปลงทุ่มเทกับเรื่องอื่นนะคะไม่ค่อยโฟกัสเรื่องการคบหาเท่าไหร่นักใครที่กำลังเพิ่งเริ่มคบหาดูใจนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะมีภารกิจอื่นๆเข้ามาแทรกนะคะส่งผลให้เรื่องการคบหาไม่ค่อยโดดเด่นในช่วงครึ่งเดือนแรกของมกราคมนะคะสำหรับข้อสุดท้ายนะคะเป็นจังหวะที่ดาวอังคารนะคะที่ทับลัคนาชาวกรกฎ ก็ถอยหลังไปเรื่อยๆนะก็จะถอยหลังจนในที่สุดถอยเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะคะดังนั้นดาวอังคารเป็นดาวเรื่องงานนะเมื่อมันอยู่ในสภาวะผันผวนและถอยหลังนะคะเข้าสู่ภพเรือนปัญหาเรื่องของการโฟกัสทุ่มเทดังนั้นชาวกรกฎก็มี จังหวะในเชิงการงานนะคะที่อาจจะย้อนกลับไปแก้ไขสิ่งเก่าสิ่งเดิมนะคะงานการที่เป็นโปรเจกต์เก่าเดิมอาจจะถูกยกขึ้นมาทำใหม่นะหรืออะไรที่ยังไม่สำเร็จนะคะเอากลับมาสานต่อได้รวมไปถึงดาวอังคารนะคะยังเป็นเรื่องปุตตะด้วยก็คือเรื่องบุตรหลานบริวารนะช่วงนี้ชาวกรกฎอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาเก่าๆเดิมๆนะในเรื่องของการส่งเสียเลี้ยงดูอุปการะนะคะการงานประเภทแก้ไขนะคะจะมีเยอะขึ้นนะหรืองานการที่ทำไม่สำเร็จทำไม่เสร็จสักทีนะก็อาจจะเป็นได้ในช่วงนี้นะคะถือว่าเป็นช่วงสองสัปดาห์นะคะที่ชาวกรกฎต้องใจเย็นๆนะกับเรื่องเป้าหมายเรื่องความสำเร็จนะคะเนื่องจากดวงดาวก็ส่งผลให้หลายสิ่งต้องปรับตัวเยอะนะคะมีปัญหาจุกจิกมากรอบตัวนะอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องเงินทองของชาวกรกฎจะอยู่ในภพเรือนอริไปจนถึงประมาณวันที่สิบสี่นะคะหลังจากนั้นดาวอาทิตย์ก็โคจรย้ายเข้าสู่การเล็งลัคนาจึงถือว่าบรรยากาศทางการเงินการทองของชาวกรกฎจะดีขึ้นในช่วงครึ่งหลังมกราคมนั่นเองนะคะเป็นช่วงเริ่มต้นสตาร์ทปีใหม่นะคะด้วยความรอบคอบใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบร้อนเนื่องจากยังเป็นช่วงที่ดวงดาวของชาวกรกฎนะคะก็มีลักษณะวกวนนะโดยเฉพาะเรื่องงานการหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆสำหรับในมุมมองเชิงโชคลาภก็เช่นเดียวกันนะคะดาวศุกร์ช่วงนี้ถือว่าอยู่กับคู่เสี้ยนศัตรูนะอย่างที่บอกก็มีรับผลทางไกลนะอย่างไรก็ตามมักจะประสบปัญหาสภาวะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเป็นอยู่ช่วงหนึ่งนะเนื่องจากดาวศุกร์จะโคจรย้ายนะคะในช่วงครึ่งหลังมกราคมเข้าสู่ภพเรือนศุภะเป็นมหาอุดนะคะดังนั้นเก็บเรื่องของโชคลาภนะเอาไว้ลุ้นกันในช่วงครึ่งหลังมกราคมนะและดาวศุกร์ของชาวกรกฎนะคะมีกำลังสูงสุดในรอบปีนะดังนั้นก็จะเป็นช่วงเวลาดีๆในช่วงสองสัปดาห์ถัดไปของเดือนมกราคมนะคะ สำหรับดวงดาวนะคะเขาก็จะขยับเคลื่อนไหวกันนะทั้งในดวงดาวรายวันนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวประจำตัวชาวกรกฎคือดาวพระจันทร์นะคะดาวโคจรรายเดือนนะได้แก่เรื่องเงินทองเรื่องสังคมเรื่องการติดต่อสื่อสารรวมทั้งการงานของชาวกรกฎนะคะส่งผลให้บางช่วงของดวงดาวนะที่จังหวะโคจรมาดีพร้อมๆกันหลายๆดวงนะคะก็ส่งผลกับความราบรื่นของชีวิตในขณะที่บางเวลานะคะก็จะเป็นช่วงที่ดวงดาวโคจรไปเจอคู่ศัตรูนะซึ่งก็ส่งผลในเชิงอุปสรรคสำหรับช่องของเรานะคะก็ทำนายตามความเป็นจริงนะของดวงดาวในช่วงนั้นๆนะคะว่าเรื่องใดดีเรื่องใดควรระมัดระวังปรับใช้กันในชีวิตประจำวันได้ตามจังหวะของดวงดาวนะคะสำหรับชาวกรกฎสายบุญท่านใดนะคะสนใจเรื่องการให้การบริจาคนะเป็นช่วงปีใหม่นะคะที่อยากทำบุญเสริมดวงเสริมชะตาได้ใช้ประโยชน์ได้กุศลไปรับฟังรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปนะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้ารับฟังคลิปของช่อง Hora ห้าเก้า นะคะผ้าดิบสำหรับบริจาคจากหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเหลือเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิกู้ภัยในการปกคลุมหุ้มห่อเคลื่อนย้ายปิดบังส่วนที่ไม่สวยงามของร่างผู้วายชนเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนั่นเองนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษที่เหมาะสำหรับการใช้งานและได้ใช้เสริมดวงได้กุศลไม่ว่าจะเป็นการทำบุญวันเกิดอุทิศให้กับคนที่เรารักหรือคุณอยากจะเป็นผู้ให้เฉยๆก็ได้ ท่านใดสนใจนะคะ วิธีการสั่งซื้อก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ โอ เอ็น ห้าเก้า อย่าลืมเครื่องหมายแอดนะคะ แจ้งกับแอดมินนะคะว่าต้องการรับกี่ชุด หนึ่ง ชุดก็ยินดีนะคะ ใส่ชื่อได้หลายคนจะให้ทางแอดมินส่งต่อให้กับกู้ภัยเลยก็ได้ หรือว่าจะให้ส่งไปที่บ้านของคุณเพื่อไปบริจาคเอง ท่านใดสนใจนะคะ แต่ยังไม่พร้อมสามารถแอดไลน์ไว้ก่อนได้ หรือท่านใดอยากติดต่อสอบถามรายละเอียดก็ยินดีนะคะขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้นะคะ ร่ำรวยไม่มีเหตุผลสิ่งใดที่คุณเป็นทุกข์วิตกกังวลอยู่ หรือว่ามีความทุกข์ความเครียดกับเรื่องใดขอให้มลายหายสิ้นไปในฉับพลันนะคะ